สวัสดีสมาชิกชาวโชค 77.com ทุกท่านนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเดิมในการแนะนำวิธีการดูผลหวยของหวยลาวเมืองไซ ซึ่งหวยลาวเมืองไซเนี่ยจะมีให้ท่านได้เลือกเล่นร่วมลุ้นกันนะครับทั้ง 3 ประเภทนะครับก็คือ 5D VIP และก็พิเศษนะครับ ซึ่งหวยลาวเมืองไซนะครับสมาชิกโชค 77 สามารถติดตามในการดูผลหวยในการออกรางวัลได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับที่ laomuangxay.com นะครับตามที่เห็นบนหน้าจอนี้นะครับ ผลที่แสดงออกนะครับอย่างที่บอกก็จะมี 3 ประเภทด้วยกันหวยลาวเนี่ยจะเปิดรับแทงทุกวันย้ำนะครับว่ารับแทงทุกวันและยกเว้นวันหยุดเทศกาลเท่านั้นนะครับ 5D จะปิดรับในการแทงอยู่ที่ 2:45 นส่วนเลขเนี่ยจะออกในเวลา 3:15 นนะครับ VIP จะปิดรับในการแทงอยู่ที่ 1 ทุ่มครึ่ง นะครับเลขจะออกในเวลา 2 ทุ่ม ส่วนพิเศษนะครับจะปิดในเวลา 6 โมงครึ่งนะครับเลขจะออกในเวลา ทุ่มหนึ่งตรงเลยนะครับก็วิธีการดูไม่ยากนะครับง่ายมากสำหรับใครที่เป็นมือใหม่กันด้วยนะครับ การออกผลของหวยลาวนะครับเมืองไซเนี่ยจะมี 5 รางวัลเหมือนกับหวยลาวทั่วๆไป นะครับก็จะมี 5 ตัว 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและก็ 2 ตัวล่างนะครับวิธีการดูเนี่ยนะครับให้ทำตามและก็ เข้าใจตามที่ผมอธิบายส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าง่ายจริงๆนะครับหลักการง่ายเราจะใช้4ตัวหลังเนี่ยของการออกรางวัลเป็น4ตัวหลักเท่านั้นนะครับสีแดงเนี่ยที่วงอยู่เราจะใช้3ตัว สุดท้ายเลยมาเป็นการออกรางวัล3ตัวบน ส่วนสีเหลืองเนี่ยนะครับใช้2ตัวแรกใน4ตัวหลังสุดท้ายเท่ากับว่า4หลักสุดท้ายเนี่ยเราดึงแค่2ตัวหลักด้านหน้ามาเป็นการออกรางวัล2ตัวล่างเข้าใจใช่ไหมครับง่ายๆมากเลยฉะนั้นผลจะออก4ตัวหรือ5ตัวเนี่ยนะครับเราแค่นับ4ตัวหลักเท่านั้นนะครับตัวอย่างเช่นผลหวยออกมาเนี่ยเป็น1 2 3 4 5 4ตัว3ตัว2ตัวจะลดหลั่นตามลำดับกันมานะครับ4ตัวจะเป็น2 3 4 5 3ตัวจะเป็น3 4 5และ2ตัวจะเป็น4 5นะครับ3ตัวบนนะครับเราจะใช้3หลักสุดท้ายเหมือนด้านบนที่ผมได้มีอธิบายไป นะครับ3ตัวบนด้าน นะครับ ตัวด้านบนที่ออก5ตัวเนี่ย3ตัวหลังสุดท้ายเราจะใช้ในการออกเลขรางวัล3ตัวบนก็คือ3 4 5ส่วน2ตัวล่างเราจะใช้2หลักด้านหน้าใน4ตัวที่เราใช้อยู่นะครับก็คือ2 3นั่นเองนะครับเช่นเดียวกับการออกรางวัลหวย4ตัว ถ้า 4 ตัวออก 1 2 3 4 นะครับเลข 3 ตัวและ 2 ตัวเราจะใช้ยึดตามหลักด้านบนนะครับใช้ตามหลักด้านบนก็คือ 3 ตัวจะออก 3 4 5 ส่วน 2 ตัวจะออก 4 5 นะครับ 3 ตัวบนเนี่ยเราก็จะใช้การออกของ 4 ตัวเท่านั้น 1 2 3 4 ฉะนั้น 3 ตัวบนเนี่ยจะออก 2 3 4 ส่วน 2 ตัวล่างเนี่ยจะออก 1 2 นะครับเท่านี้เองในการอ่านในการดูผลนะครับว่าออกอย่างไรสำหรับหวยลาวเมืองไซนะครับทั้ง 3 ประเภทด้วยกันอย่าลืมนะครับย้ำกันอีกทีใครต้องการจะทราบผลในการออกรางวัลนะครับคลิกเข้าไปเลยครับที่ laomuengsai.com สำหรับคลิปในส่วนของการแนะนำวิธีการดูผลหวยลาวเมืองไซมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ